ครับวันนี้ก็จะมาแปลกนิดนึงนะครับเป็นตัวแคปยกสูงนะครับที่เป็นราคาดีๆนะครับเกียร์ออโต้เนาะวันนี้ก็มา กับคันนี้ครับนะ Toyota REVO ครับนะ สองจุดสี่ ตัว E ครับเป็น Smart Cab Prerunner ยกสูงนะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก ครับราคาดีนะราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน มาพร้อมกับเลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น ครับคันนี้เลขไมล์ก็อยู่ประมาณสัก สองแสนห้าหมื่น นะแต่ใครอยากเอาไปใช้งานนะครับเอาไปพวกเอาไปขนเอาไปอะไรนะแนะนำคันนี้เลยเพราะว่าเกียร์ออโต้ด้วยราคาถูกด้วยช่วงล่างแน่นๆนะผมขับไปรีวิวเกียร์อยู่ในสภาพดีปกติแน่นอนนะครับก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้เหมือนกันนะครับแค่ติดต่อมาผมมีบริการไฟแนนซ์ส่งทั่วประเทศนะครับไม่ต้องห่วงนะและมีบริการไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศด้วยนะครับส่วนรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนนี้จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Revo นะครับที่เป็นแคปยกสูงเนาะผมถ่ายแต่ตัวเตี้ยมาแต่วันนี้ก็มีคันนี้เข้ามาใหม่เพราะว่าผมเห็นราคามันดีนะครับ ราคาอยู่แค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะเป็นรถเกียร์ออโต้ครับปี สองพันสิบหก นะครับนะนี่คือ Toyota REVO สองจุดสี่ ตัว E นะครับนะเป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับปี สองพันสิบหก เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น นะครับเลขไมล์นะครับนะผมจะไม่พูดถึงเยอะแล้วกันนะครับนะก็มันถามว่ามันเยอะไหมสำหรับเครื่อง Toyota สำหรับผมใช้งานได้เพราะเครื่องยนต์นิ่งมากนะครับนะคัดรถเกรด A ให้แล้วเรียบร้อยนะครับช่วงล่างนิ่งๆเลยนะครับและที่สำคัญนั้นราคาเขาดีตรงนี้แหละผมเลยเอามาถ่ายให้ดูนะครับเป็นเกียร์ออโต้ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับผ่อน หกพัน กว่าบาทนะผ่อน หกพัน กว่าบาทได้ตัวยกสูงแล้วเรียบร้อยนะก็เอาไปใช้งานยาวๆนะสำหรับคันนี้แล้วก็ตัวยางเป็นของ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้เข้ามาใหม่รีบเอามาถ่ายครับกลัวจองไม่ทันกันแต่ผมไม่ขายสภาพนี้แน่นอนนะครับ ไอ้พวกสติกเกอร์เนี่ยผมลอกออกหมดนะครับนะแล้วก็ทำการขัดสีใหม่ล้างนะครับทั้งสปาภายในและภายนอกนะครับเอามาถ่ายก็แค่กลัวจองไม่ทัน นะครับก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มแต่อย่างน้อยจะได้เห็นความเดิมด้วยนะครับว่ารถมีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาหรือไม่นะครับนะกับป้ายทะเบียนหนึ่งทอพุเท่าสอเสือแปดสามห้าแปดป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญเก็บกันชนนะครับผมให้ดูก่อนนี่คือรถไมล์ สองแสนห้าหมื่น นะเก็บกันชนสวยมาก เจ้าของคนเก่าน่าจะเซียนในการขับนะครับและรอยหินกระเด็นในส่วนของตัวกระจกนะครับไม่ค่อยมี นะครับสวยๆใสๆอย่างนี้เลยสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆนะครับกระจังด้านหน้า สวย นะครับกระจังด้านหน้าเขาเขาไอ้ที่เขาเรียกกันหน้าแชมป์หน้าแชมป์นะปีนี้เลย นะครับนะก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นตัวหน้าหล่อนะแล้วก็ที่สำคัญครับด้านล่างก็ถือว่าสวยนะแล้วก็ในส่วนของโคมไฟสวยทั้งสองฝั่งมีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของเก็บอีกฝั่งหนึ่งสวยเลยนะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเค กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับนะใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ ในส่วนของตัวบันไดไม่มีการแตกหักนะครับอยู่ในสภาพดีปกติเลย และที่สำคัญตัวยางนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเรียบร้อยนะครับนะก็เอาไปใช้งานยาวๆ ตัวนี้แม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับไอ้ตรงนี้มันเป็นคราบคราบโคลนเฉยๆนะอ่าผมล้างออกนะครับผมล้างนี่บอกเลยว่ายางเป็นสภาพใหม่แน่นอน นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเวลาเราชงเนี่ยเราถอดล้อออกทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับ ล้างทั้งนอกและในนะครับแล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อนี่ก็ล้างทำความสะอาดนะสปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสติกเกอร์จากโรงงานตัวโช้คนะครับยังอยู่เหลืออยู่เลย นะครับนะก็ถือว่าใช้งานโอเคมากเลยนะสำหรับลูกค้าคนเก่านะครับก็ถือโดยรวมนะครับมีกันทรงกันศาสตร์ให้แล้วเรียบร้อยมือจับโครเมียมครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะครับสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคสติกเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะครับคัสซีนะขออนุญาตดูไมล์ สองแสนห้าหมื่น หน่อยโอ้โหนะคัสซีสวยนะ แต่ผมบอกเลยว่าตอนมาดูรถตัวจริงนะครับผมชงแล้วนะไม่ใช่สภาพนี้แน่นอน นะครับบอกเลยว่าดำปิดเลยนะในส่วนของตัวคัสซีด้านล่างช่วงล่างเป็นยังไงขออนุญาตแป๊บนึงนะ นี่ล้ออะไหล่มีครบคันไหนไม่มีล้ออะไหล่บอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับในส่วนของเพลาหลังนะครับนะสติกเกอร์บาร์โค้ดจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะครับนะตัวโช้คตัวแหนบอะไรอยู่ในสภาพดีปกติกันชนนะครับอยู่ในสภาพดีปกติเหมือนกันนะครับนะโดยรวมถือว่าโอเคนะโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ liner สวยๆ นะ liner สวยๆนะเชือกก็ยังไม่ได้แกะเลยเข้าใหม่จริงๆนะกลัวจองไม่ทันกันแต่ liner นะครับในส่วนของการใช้งานมีบ้างนะครับนะนี่นะมีบ้างนะครับ ส่วนมากผมจะให้ดูนะมันต้องเป็นรอยนี่เขาเป็นรอยแบบแม่พิมพ์อย่างนี้นะครับก็ตามธรรมดานะรถมือสองนะครับไมล์สองแสนห้านะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าโอเคเอาไปใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของสะโพกข้างครับเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติ นะครับนะสวยทั้งสองฝั่งแน่นอน นะครับขอย้ำอีกทีนี่เกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ยังไงก็คุ้มครับใครเห็นใครเห็นนะรีบๆเลยนะครับต้องรีบๆเลยนะช่องนี้เป็นช่องใหม่ผมฝากกดติดตามไปด้วยผมทำในช่องของกระบะสี่ประตูไว้นะครับนะช่องนี้ผมแยกมาเป็นแคปล้วนๆนะผมก็จะมารวมให้ได้เห็นกัน นะครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มอีกหนึ่งคันเลยนะครับและที่สำคัญนะตัวเลขคัสซีนะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นี่ตัวเลขคัสซีครับนะนี่ไม่มีการเจียต่อใหม่แน่นอนนะครับนะผมล้างนี่บอกเลยว่าชัดเจนนะครับชัดเจนนะ โดยรวมครับสีเดิมรอบคัน นะโดยรวมสีเดิมรอบคันคนเก่าน่าจะขับเซียนมาก นะครับรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีเลยนะ นะครับขออนุญาตดูด้านในนะครับนะถ้าปีสิบหกนะเบาะเขาจะเป็นสีนี้จะไม่ใช่สีดำล้วนนะจะไม่ใช่สีดำล้วนจะเป็นสีนี้เลยจะคล้ายๆเหมือนตัว G นะครับที่ผมมีอยู่คันสีขาวนะ จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับนะเป็นตัว E นะครับในส่วนของตัวเบาะแคปนะครับผมไม่ขายสภาพนี้แน่นอนนะดูพี่พี่ดูเถอะนะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่ นะผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ที่พนักพิงยังอยู่ในสภาพดีแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตัดหมอกนะครับนะอยู่ครบปกติสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าโอเคเลยนะ นะครับแต่ที่สำคัญเรามาดูโครงสร้างกันดีกว่า นะครับนี่เลยหัวน็อตนะของคาน B ครับทั้งบนและล่างครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อม นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบปกติ แบบนี้นะครับมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญเนาะ ในส่วนของอ่ากระจกกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะหน้าต่างไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกให้ นะครับครบจบเลยนะตรงนี้ผมถอดซักให้นะไม่ต้องห่วงแล้วก็พวงมาลัยนะขออนุญาตบิดดูแล้วกัน อ่าอยู่ในสภาพดีนะด้านในมีที่หุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะครับพวงมาลัย multifunction ไอ้พวกนี้ออกหมดแหละพวกฝุ่นพวกนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะโหมด Eco Power Mode ครบจบเลย นะครับมันข้อดีนะคือราคามันถูกนะแล้วเป็นเกียร์ออโต้นะครับเลยเอามาถ่ายนะเลยเอามาถ่ายกันให้ดูนะครับเผื่อใครจะเอาไปใช้งานในไร่ในสวนนะครับผมแนะนำคันนี้นะผมแนะนำคันนี้เลยนะขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันจะได้สตาร์ทรถกันได้เห็นครับ มานะสวยๆอ้อโอเค มา ขออนุญาตเหยียบเบรกกดสตาร์ทครับ โอ้โหเสียงเครื่องนะแน่นๆเลยนะครับ แน่นๆเลยนะไม่มายังไงผมขายไปอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าผมมี สี่พัน ผมมี สองหมื่น นะครับไม่ใช่ว่าผมมีแค่แค่นั้นนะเนี่ยเหมือนกับคันนี้นะขออนุญาตปิดประตูอ่ะปิดประตูไม่สนิท อ่ะโอเคนะครับเนี่ยไม่มา สองแสน ผมก็ขาย สองแสน ไม่มา สองแสนห้า ผมขาย สองแสนห้า นะครับรถมายังไงเราขายไปอย่างนั้นเราจะไม่มีการกอเด็ดขาดที่เห็นว่าไม่ สองหมื่น ไม่ สี่หมื่น ไม่ สี่พัน หรือไม่ เก้าพัน แปดพัน นะครับเป็นรถยึดนะครับเป็นรถยึดนะไม่จ่ายค่างวดเราก็ไปประมูลมานะทางธนาคารขายทอดตลาดแล้วก็ไปจัดมานะครับและที่สำคัญนะครับหน้าจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ นะครับเป็นหน้าจอเดียวกับ Fortuner ตัวหน้าแชมป์นะครับ นี่ตัวนี้เลยและที่สำคัญนะ ยู เอส บี สามารถโหลดเพลงมาฟังได้นะครับแล้วก็แดชบอร์ดด้านบนถือว่าสวยเลยแหละรอยจุดวางพระรอยอะไรไม่มีนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับแอร์นะเย็นเจี๊ยบเกียร์ออโต้ที่วางแก้วคอนโซลแดชบอร์ดตรงกลางนะครับสวยมาก นะครับก็ถือว่าครบจบนะ ขออนุญาตอ่าคู่มือโอ้โห ขนาดไม่ปีสิบหกนะคู่มือยังมีครบ นะครับนะคู่มือมีให้ครบแล้วเรียบร้อยน้ำมันเกือบเต็มถัง อ่าน้ำมันเกือบเต็มถังนะเราไม่ดูดออกนะครับรถมายังไงเราไปอย่างนั้นนะครับก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ ครับก็ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็อยากให้เห็นสภาพแรกเข้าเลยนี่ครับคือยังไม่ได้ล้างนะ แต่รอยน้ำมันเยิ้มไม่มีนะครับ ประเก็นอยู่ในสภาพดีแน่นอน และที่สำคัญครับลูกค้าไปดับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะน้ำมันของเหลวผมเปลี่ยนถ่ายให้นะครับแล้วก็การเก็บท่ออะไรอยู่ในสภาพดีปกติเดิมๆนะหัวน็อตที่ดูหัวน็อตเถอะ ไม่เคยผ่านการถอดทำสีนะครับ นี่ครับ ฝากระโปรงแท้โตโยต้านะครับร่องการใช้งานเห็นได้ชัดนะห้ามใหม่มาเด็ดขาดนะครับต้องมีร่องการใช้งานแบบนี้เลย นะครับใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับ นี่ครับนะสีสวยแยกโซล่านะครับโอ้โหมาร์คชมพูจากโรงงานยังอยู่ครบครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอสองปีนะแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เป็นเซ็นมาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเดือนหกนะครับเดือนหกปีหกเจ็ดนะอันนี้หกแปดก็ยังไม่ถึงปีครึ่งนะครับแต่เดี๋ยวผมเช็คค่า ซี ซี เอ ให้และในส่วนของคานด้านหน้านะครับร่องการใช้งานนี้เลยเห็นได้ชัดนะครับว่ามีร่องการใช้งานห้ามใหม่มาจำไว้เสมอว่าคานด้านหน้าห้ามใหม่มาใหม่มามีการถอดทำสีแน่นอน นะครับนี่คือรถที่ไม่ได้ถูกย้อมแมวมานะครับ ที่เขาบอกว่าย้อมแมวกันย้อมแมวกันผมไม่มีย้อมแน่นอนนะเพราะว่าอะไรครับเพชรยนต์นี่ติดหนึ่งในสามของประเทศและคุณภาพรถนะครับเราได้ที่หนึ่งของประเทศมาแข่งกัน สามพัน เต็นท์ทั่วประเทศนะครับผมได้ที่หนึ่งมา เรื่อง warranty นะครับผมมีให้อยู่แล้วนะครับนะแล้วก็เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยแมนน้อยนี่สุดๆแล้วนะครับนะแล้วความจริงใจความชัดเจนนะผมก็ที่ที่สุดแล้วนะครับแค่ติดต่อมาได้นะครับนะสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ในส่วนนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ